เอ้ยถอดเกราะแล้วส่งอาวุธมาให้หมดเร็ว
เฮ้ย
เอา
ถอดของมาให้
ส่ง
เฮ้ย
หมดส่งมา
อาวุธมา
เอามา
ส่งมา
เอา
เอามา
มาส่งมา
เอาอะไรอ่ะนี่
เอาให้หมด
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เอาให้หมด
เอาให้หมดเอา
เอา
ส่ง
ให้หมด
เอาไปให้แม่
มา
เอานี่เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เอ้ย
อะไรมึงมีปัญหาอะไรมึงมีปัญหาอะไรมาเถียงฮะ
นี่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 มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
มานี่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 
มาแล้วมาแล้วเอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะเอา
ฮ่าฮ่าแกลงมาข้างในซะ
ไม่ลงได้ไหม
ลงไปหน้าเดี๋ยวก็จะมีน้ำท่วมขึ้นมาแล้วจากนั้นแกก็จะตายอย่างทรมาน
เฮ้ยไม่เอาเอาอะไรอ่ะ เอาเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยของในตัวมีเฮ้ย ไม้เฮ้ยครับเรือได้ครับเรือได้ เงียบ ฟึบ นี่แหละเฮ้ยมันอยู่เปล่าวะ มันไม่น่าอยู่หรอกมั้งเฮ้ยวางดิเฮ้ยอึ๊บเฮ้ยวางได้แล้ว
เฮ้ยมันขับเรือได้
เอ้าเฮ้ยมันเห็นเอา
แกคิดอย่าคิดว่าออกไปได้นะ
เอา
ไอ้นกหัวแดง
เอา ไม่ เอาเฮ้ยระดับน้ำเพิ่มขึ้นแล้วเอาไงดี เอาไงดีวะเนี่ย เออว่ะต้นไม้เอาดินเอาดิน ดิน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  ปั๊บ ด้านล่างเป็น obsidian ซะด้วย ขึ้นเฮ้ยขึ้นไงเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหาย เอาหาย ปลูกต้นไม้แงบ ปุ๊บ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  ทุบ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 เฮ้ยพวกนั้นมันไม่อยู่พวกนั้นมันไม่อยู่ เฮ้ยใครอยู่ด้านบนคนหนึ่งวะ เฮ้ยชิหลอยนี่ว่ะเฮ้ยชิหลอยไม่เห็นปะเฮ้ยชิหลอยไม่อยู่ชิหลอย AFK พี่ต้องรีบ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 ก่อนรีบก่อนชิหลอยไม่อยู่ชิหลอยไม่อยู่ ด้านล่างจะหายหมดแล้ว แค่กระจกแล้วก็ทุบออกไปได้เลยเออว่ะไอ้พวกนี้มันโง่จริงๆเลยวางดินอะ เงียบ เอ้า บาเรียเหรอเอ้า เอ้าเฮ้ย มีน้ำออกมาด้วยเอ้าเอ้าเฮ้ย เอาดิน ต่อตัวขึ้นไปดีกว่า นี่แหละพวกนี้มันโง่ไม่รู้หรอก <laughs> หายใจไม่ออกไม่เก็บแล้วขึ้นก่อน เฮ้ยน้ำมันอยู่ตรงนี้อยู่เลยเฮ้ย น้ำก็ขึ้นไม่เร็วนี่ว่าไงเรารอดอยู่แล้ว ปั๊บ ปึ๊บเฮ้ยน้ำยังไม่ขึ้นต่อโอเค เอ้า ไม่นะฝนตกมองอะไรแทบไม่เห็นแล้ว เอ้า เอ้าเอ้า เอ้าเฮ้ยทำไมมันน้ำมันสูงขนาดนี้เนี่ย เอ้า เอ้า นี่ไงทางออก เฮ้ยจะออกไงแล้วเนี่ยเฮ้ยแป๊บนึงนะ นี่ นี่ เอ้าแล้วมันเป็นบาเรียเหรอ เอ้า แล้วจะทำไงล่ะเนี่ย เรือบักเรือได้ปะ เอ้าเฮ้ยการเดียนเฮ้ยการเดียนมาจากไหนอะวันนี้นะถ้าเอาออกไปแล้วก็เอาขึ้นมา แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้เงียบแล้วก็ นี่แหละไม่มีใครรู้ไม่มีใครอยู่ ค่อยๆออกดีกว่า
ไอ้โมโมปลาตัวใหญ่
เฮ้ยปลาตัวใหญ่
มันเห็นปะ
นึง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหลุดออกมาได้ไงอะ
เอาเฮ้ยเอาวิ่งดิวิ่งดิรออะไรวิ่งดิเอา
เออหยุดนะหยุดหยุดหยุด
เอา
อื้อหือติดกับดักเลยอะ
เอาเอาอะไรอะ
ไอ้โง่แล้วมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
หลุดออกมาแล้ว
มันติดกับดักแล้วว่ะมันติดกับดักว่ะ
เฮ้ย เอา นี่พวกแกวางกับดักไว้เหรอเนี่ย
นั่นดิอ่าฮ่าฮ่าแกนังโง่ก็มาติดเอง
เฮ้ยช่วยจริงละ
อะไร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 ทำมีปัญหา
เฮ้ย
ไอ้นกหัวแดงนี่มันโง่จริงๆเลย
บัง โหไอชิหลอย ไอพวกมีแฟนไม่ต้องพูด โอ้โหบินไปบินมาใหญ่เลยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรมีแฟนอะไรมี
แคท
เฮ้ย
แฟนอะไร
ไม่รักก็อย่างนี้แหละ
อะไร
โอ้อะไรกันครับเนี่ย
แล้วก็ไม่นกเหมือนมึงหรอกนะ
โอ้ นี่แกกล้าพูดแบบนี้เหรอชิหลอย
อ๋อลูกหมาลูกหมาเอ้ย โอเคพวกเราทำไงดี
เอามันก็ปล่อยสิปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยกากเงี้ยไว้เลย ทำไมทำไม
โอ้ย
เฮ้ยอยู่แล้วน่ารำคาญ
มามามาไปกันเถอะไปกันเถอะ
ไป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 กัน
ไปไป
เอา
ดีกว่าทิ้งมันไว้เนี่ย
ไปไปกันหยุดแล้วหยุดแล้ว
เอา
เจ๊ไก่หัวแดงด้วย
เฮ้ยไอ้นุ้ยช่วยด้วยไอ้นุ้ย ไอ้นุ้ย
บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ
ไม่ต้องมาขอลาก่อน
เอา
ล่อแร่ล่อแร่ล่อแร่
แมน
เอาดูดิ
น้องหมูฝากด้วยนะฝากกันด้วย
เขาตีไม่ เฮ้ย มันใช่หมูไม่ใช่หมูเฝ้าดูดิโคตรดู
โอ้ระดับมึงแค่หมูก็ทำได้แล้วบ๊ายบายแมน
เอา เฮ้ยอะไรอ่ะ เอามันไปแล้วเอาไปหมดเลยเอาเราทำไงออกอะไรยังไงล่ะเนี่ยไหนดูดิมีที่ว่างปะ เอาเฮ้ยสวัสดีน้องหมู น้องหมูอุดอุดมาคุยกันหน่อยไม่คุยโอ้โหด่านหน้าหนี ขอดูเฮ้ย fishing rod แครอทเฮ้ยไอหมูมานี่ฮ่าฮ่าฮ่าป้าบ ปั๊บเฮ้ย ไอพวกกระจอกถึงเวลาแก้แค้นแล้ว <laughs> เฮ้ยนี่นะทุกคนบ้านของมันเนี่ยเฮ้ย เราค่อยๆอุ้ยพวกมันอยู่กันเต็มเลยเฮ้ย มันอยู่กันเต็มเลยต้องค่อยๆย่องเข้า
มาจำจี้นะพี่
อะไรจำจี้อะไรกันวะ
อย่างเงี้ยเข้าใจไหม
ดูมาดิอยู่กันเพียบเลย
นี่จำจี้ที่พี่ดูไอ้ไมซิกชานได้ไหม
ดูของในบ้านดิมีอะไรบ้างวะ อุ้ย unbreaking เอามา มีอะไรบ้างอ่ะโอ้
ไอ้
อะไรอ่ะเขาทำอะไรกันอ่ะ
เดี๋ยว จะ
เพชร อุ้ยเอา achievement ขึ้นอ้าวเฮ้ย
ปะโปโตเก เฮ้ยอะไรวะ
สวยแล้วไง
เป็นขึ้นเหรอวะ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
อืมโอเค
เฮ้ยไม่มีของอะไรเลย Ender Pearl
เจ๊เมื่อไหร่พี่จะกลับมานะ แต่พี่ AFK ไปอย่างนี้ไม่ได้นะพี่กลับมาเหอะ
เฮ้ย
นะพี่เจมรักพี่ มาจุ๊บหน่อย
ที่ขุดที่ขุดมีที่ขุดปะที่ขุดที่ขุด
อย่าใจเกเรกันแถวนี้
ที่ขุด เงียบเงียบ
นะฮะ
เฮ้ยมันโง่จริงเลยคนเปิดกล่องตรงนี้ไม่เห็นด้วยไอ้โง่จริง
แล้วเราจะทำอะไรต่อไปดีแบบ เราจะทำอะไรต่อไปดีอะพวกหมอ
ไข่มังกรออกมาโซแซ
ซอรี่ มีความ
เอ้าเฮ้ยเอ้า
เห็นดีๆไหมซอรี่
เฮ้ยไอ้ฉันไม่ขึ้นอีกแล้วเฮ้ยมันไม่รู้มันโง่
อะไรวะ next general คืออะไรวะ
เฮ้ยมันโง่
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
generation
มันโง่ไม่เห็น
ซอรี่
ไอ้หัว Wither หัว Wither
เราจะทำฟาร์มอะไรต่อไปดีวะซอรี่
เงียบเงียบเก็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 บ
ยังไงโดเรมอน
เงียบ
ดูโดเรมอนดินั่นแล้วมายืน
เมื่อกี้เห็น soul sand อยู่แถวนี้นะ
อะไรกันอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เรามายืนอะไรกันอยู่ตรงนี้วะพี่
ผมว่าไอ้นกหัวแดงไอ้นกหัวแดงน่าจะตายห่าแล้วล่ะ
เอาไปไหม โอ้ไอ้นั่นน่ะกากใจแล้วโอ้โง่ๆอย่างนั้นน่ะ
เออตาย หาอะไรอุดดีกว่า obsidian obsidian อุดประตูมันให้มันออกยากๆ
นี่ นี่ซอรี่
obsidian มีแต่ crying obsidian เอ้ยไอ้ฉันไม่ขึ้นอีกแล้วเฮ้ยมันไม่รู้มันโง่
เออเจ็บเจ็บ อะไรวะหู cutting option อะไรวะน่ารำคาญนะแบบอะไร
นี่อุด
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอ้าเฮ้ยมันถึงแล้ว
เฮ้ย
อะไรอ่ะทำไมอยู่ดีมันก็
ถ้ามันฉลาดมันจะขุดกำแพงออกมานะเอ้า
เฮ้ย
ไปเร็วไปเร็
เมื่อกี้อะไรวะ เฮ้ยทำไมวะเฮ้ย
ว
มีผีหลอกหรือเปล่า
มันขุดกำ
เฮ้ยเมื่อกี้น่าจะนกบินผ่าน
มันขุดกำแพง
นกบินผ่านเหรอ
มันขุดกำแพง
มันจะนกอะไรกันอยู่แถวนี้อ่ะ
นี่มันโง่จริงมองไม่เห็น
เนาะ ไปเถอะ
เฮ้ยของดีเกาะดีอะไรเก็บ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 
เฮ้ยของหาย
เอา
เฮ้ยของหายไปไหนอ่ะเฮ้ยดูดิ
เฮ้ยของดีของดี ตรงนี้มีอะไรไหมเฮ้ยนี่ของดีของดีทั้งนั้นเลย นี่เก็บมาฮะเก็บมา นี่
อ้าวอ้าวของ
เฮ้ยด้านบนโง่หมดเลย
ทำไงเดี๋ยวเรามาลงไปดูข้างล่างนะ
ฮะ
นะลงไปดูดีไหม
จะลงมาดูด้านล่างเหรอ
ลงมาดูก็ได้ปะ
เฮ้ยลงมาจริงดิเฮ้ยลงแอบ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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยสตอเรจอุ้ย
ไอโนอย่าแซงพี่ดิ อาจารย์โจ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 
เอาดีก่อน
เฮ้ยชุด Netherite หาย
เฮ้ยเอามันรู้แล้วเฮ้ย
ฮะอะไรวะ ใช่เหรอ
เราต้องเตรียมอาวุธก่อนทุกคน
ใครเอาไปอ่ะ
เดี๋ยวนี้เปล่าใครเอาไปอ่ะ
นี่นะ
ซอมบี้เปล่า
โดเรมอนนายเอาไปวะเนี่ย
เออโดเรมอนมานี่ดิ
เฮ้ยมันโทษกันเองแล้วโทษกันเองแล้ว
คุยกันเลย
เอ้ยอะไร
คุยกันเลย
เอาไปปะเนี่ยช่วงนี้ก็ชอบขี้ขโมยอยู่ละของ
ไม่ได้เอาไป
ตรงนี้ย่องขี้ขโมยอยู่
พิเศษหายไปไหนหมดฮะ
เฮ้ยของพิเศษมาหายอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ขึ้นดีกว่าขึ้นดีกว่าปะ
ไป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 
เฮ้ยมันขึ้นแล้วมันขึ้นไปแล้ว
รอพี่เจกลับมา
เฮ้ยมีคนนึงไม่อยู่ไอ้เจไม่อยู่เฮ้ยเดี๋ยวหาของตอนปั๊บปั๊บปั๊บ
เฮ้ย
ปั๊บ
เออพี่ลืมของอ่ะ
หัววินเทอร์หายอ่ะเออมันมีสามหัวตัวเนี้ยหายไปแล้ว
พี่ลืมของพี่ลืมของ
ฮะอะไรวะ
ลืมของนิดหน่อย
เอาที่เราขุดมาเมื่อกี้นี่หว่า เฮ้ย
เอ้ย
ไม่เห็น
โอ้ยติดแล้ววะ
โอ้ยลืมกดชิปลืมกด
มีใครมีน้ำไหมกูติดไฟนานแล้ว
เฮ้ย มันไม่เห็นเฮ้ยมันเกาะโซ่ข้ามมันก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนกหัวแดงเฮ้ยนกหัวแดงมา
เอ้ยเอ้ย เอ้ย หนีไปไหน
เฮ้ยใช่หรอ
เฮ้ยนกหัวแดงอยู่
หนีไปไหนโอ้ยโอ้ยมันมาอยู่โอ้ย
นี่อยู่นี่
อุ้ย
ทำเลยฆ่ามัน
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเฮ้ยมันมาเฮ้ยมันมากี่คนวะ มันมาเป็นฝูงเลยทุกคนมาสวัสดีครับมีโทเทมเว้ยเออ
อ่า
เออ
ไม่มีกล่องสู้ไม่ได้โอ้ย
เออ เออ เออ
มาดิอ่า
เอาไอ้นี่ก่อนเลยเฮ้ยเพื่อนมันไม่ช่วยเฮ้ยเพื่อนมันไม่ช่วยเฮ้ยเฮ้ย เออ
อย่าทิ้งกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงกันด้วยเฮ้ยเออ เออ เออ ไอ้ไอ้ชิหลอยเมื่อตอนอยู่ทะเลแกพูดว่าอะไรนะชิหลอยเออ เออ
โอ้
กลัวครับไม่เคย
โอ้
ยสู้ไม่ได้ดิ
โอ้
กลัวครับไม่เคยกลัวครับ
สู้ไม่ได้ดิ
โอ้โอ้
ไม่เคยกลัวครับ
เฮ้ยตาม
โอ้ยมันวาง
ไม่เคย
ตัวมัน
น้ำเนี่ยเอ้
กลัวครับ
ตามตัว
ยมองไม่เห็น
ไอ้นกหัวแดงก็ได้แค่ไก่ตัวนึงนั่นแหละมานี่
เอ้ยมองไม่เห็นเลยเออ
เอ้ย
เฮ้ยเออ มาแล้วจ้า เฮ้ยอันนี้โอลงมาคนเดียวเหรอฮะ
ช่วยกูด้วย
เอ้ยเอ้ยไอ้นี่โออุ้ยอุ้ยเอ้ย
อย่าทิ้งกู มาดิมาดิ
เอ้ย
ดิมาดิมาดิ
เอ้ย เอ้ยมาดิเกาะหนานะเว้ยเอ้ย เอ้ย
มาดิมาดิ
ทุกคนเราจะล่อไหมเข้าไปด้านในโดนวิเทอร์ฆ่าตายเว้ย
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
ไอ้นกหัวแดงมันโง่มันสู้ไม่ได้หรอก
ฆ่ามันฆ่ามันให้ได้แล้วหัวแดงไปแจกขยะ
เฮ้ย มาดิ เข้ามาดิเอ้ยเข้ามาให้หมดทุกคนดิ มาให้หมดเออเออ
เออเออเฮ้ย
เออ มาดิครับมาดิครับ เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ยมัน
ไอ้มันอยู่ไหนวะอ๋อนี่นี่นี่มันอยู่นี่
เฮ้ยเจอแล้ว
เออเฮ้ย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 เราต้องหาทางก่อนเว้ยอันนี้อุดก่อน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 
ไม่ไม่ไม่
ถูกเวลาถูกเวลา ให้มันขุดมาแล้วเนี่ยเอาซีเดนอุดนี่
เฮ้ย obsidian มันอยู่ไหนวะอยู่ข้างหน้าเลยพี่นุ้ยกดพี่นุ้ยโอ้ย
แหละ นี่แหละทุกคนแล้วก็ 1 2 3 4
นี่มันมาอะไรอ่ะ
มาแล้วมาแล้ววะ
เอ้ย ไม่มีอะไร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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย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  เฮ้ยมันมา Wither อย่าให้มันมาให้ได้
วางยากจังวะ โอ้
เฮ้ย
ยไปแล้วจ้าวางโคตรยากเลย
มึงต้องตาย ตาย
เอ้ย เอ้ย อึบอึบ เฮ้ยวางได้แล้วเว้ยวางได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
ไม่ไม่
เออ
ฆ่ามันก่อนไปแล้วอย่าตีกู
เฮ้ยนี่อุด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 
เฮ้ยมันปิดแล้วอ่ะสู้วิเทอร์ก่อนสู้วิเทอร์ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมันสู้ Wither เดี๋ยวเราออกไปฆ่ามันตอนมันเลือด low เว้ย
มาดิครับ
เฮ้ยนีโอเลือด low สุดนะทุกคน
เฮ้ยเจ็บ
นีโอเลือด low สุดทุกคนนีโออยู่ไหนวะ เอานีโอก่อนเฮ้ยเฮ้ยชิหน่อย
ไอ้น้องหัวแดงมา
อุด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 
เฮ้ยนกหัวแดงเฮ้ยเดี๋ยว จัดการวิเทอร์ก่อนจัดการวิเทอร์เอ้าวิเทอร์หาย
ได้ได้ไอ้เชื่อมโยมบ่ ไม่ไม่
ไอ้นีโอนีโอ
เฮ้ย มาตบกูช่วยด้วย
นีโอ เฮ้ยเออนีโอเหรอนีโอเหรอฮะเออ
ไม่ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้ว Wither อยู่ไหนเอา Wither ดันบนแล้ว
ช่วย
ปั๊บ
ช่วยด้วย
เออ เฮ้ยนีโอตายนีโอตาย
เฮ้ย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 
เอามันฆ่าคนเดียวกันเองมันฆ่าคนเดียวกันเอง
เหนียวตายแล้วอ่ะ
เอ เออเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเออ
เออ เออ มาดิครับมาดิครับสองตัวเลยต่อให้สองตัวลุมเลยเออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาดิมาดินกหัวแดงมาดิมาดิ
เออ เฮ้ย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 ซอรี่ตายเฮ้ยเหลือชิหลอยชิหลอยกับไอ้นุ้ยเอาไอ้นุ้ยไอ้นุ้ยหายไปไหนไม่รู้เอาชิหลอยก่อน ชิหลอยหนีเข้าไปเลยทุกคน ชิหลอยไม่รู้ โผล่ด้านหลังอ่ะเออเออ
เอ้ยอย่าอย่า
ไม่ต้องเออไม่ต้องหนีชิหลอย
ติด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 
เฮ้ยมันติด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 เออเฮ้ยถึกจังวะเฮ้ย เออ
มาดิมาดิเฮ้ยมาให้หมดแตก
เออเฮ้ยเกาะใครพังเอาเอา เฮ้ย Wither อยู่นี่ เอาไอ้เจตายเอาไอ้เจตายยังไงไม่รู้เหลือชิหลอยเออ
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เออเออเฮ้ยชิหลอยตายทุกคน
แม้เธอคือนางปีศาจก็จะทำทุกอย่างให้เธอโบยบิน แม้ใครก็จะมองว่าฉันนั้นขี้ขลาดจะโดนเหยียบโดนย่ำลงพื้นดิน เพียงเสียงหัวเราะของเธอก็ทำให้ใจฉันสู้แม้เพียงแค่เศษเสี้ยวนาทีถ้าทำเพื่อเธอฉันก็พร้อมที่จะสู้ เธอคิดถึงเขาอยู่ฉันรู้ฉันดูออกฉันจะไม่ปลอบเธอเพราะฉันยังทนไม่